ใหม่ดาวิกาเจอศึกหนักน้องพีเจทั้งหยิกทั้งกัดสงสัยจะหมั่นเขี้ยวคนสวย ทำเอาชาวโซเชียลหลงรักตามตามกันเมื่อน้องพีเจ ทายาทคนแรกของดีเจพุฒจุ๋ยวรัทยา ได้ลืมตาดูโลกบอกเลยว่าน่ารักน่าชังสมกับการรอคอยกว่าสามปี ล่าสุดเมื่อใหม่ดาวิกาได้มาเจอกับน้องพีเจลูกชายสุดหล่อของจุ๋ยวรัทยากับดีเจพุฒ ที่มาหาน้าใหม่ที่บ้านหลังใหม่งานนี้ก็เลยมีช็อตพีคๆอีกแล้ว สงสัยว่าหลานชายจะหมั่นเขี้ยวน้าแม่คนสวยเพราะว่าทั้งหยิกทั้งกัด น้าใหม่ก็ยอมเจ็บให้หลานทำได้เต็มที่เอ็นดูทั้งน้าทั้งหลานจริงๆและใหม่ดาวิกาก็ได้เขียนแคปชั่นคลิปไว้ว่าหยิกมันน้อยไปขอกัดเลยแล้วกันนะครับน้าใหม่มาอีกน้าหลงแล้วครับส่วนพ่อแม่ทั้งดีเจพุฒ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าที่หิวกับขอกินแขนหน่อยนะกับลืมเอานมมาและแม่จุ๋ยวรัทยา ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ็นดูน้าใหม่จุง ซึ่งก่อนหน้านี้เองเคยมีช็อตที่ใหม่ดาวิกาถูกน้องเดมี่ลูกสาวลีเดียแมทธิว หยิกไหล่มาแล้วกลางงานอีเวนต์จนกลายเป็นภาพมีมไปทั่วโซเชียล